เฮ้ยเธอ วันนี้ก็เอาอีกแล้ว นี่ครั้งแรกที่เธอเล่าที่เธอน่ะพยายามจะหนีไหนลองทำให้ดูหน่อยสิอยากเห็นว่ามีกี่วิธีที่เธอยังไม่ได้ใช้ บอกฉันตอบฉันหน่อยนี่เธอยังไม่เข้าใจหรือว่าจริงๆเธอกำลังเนียนและแกล้งทำเป็นไม่รู้ บอกฉันตอบฉันก่อนแน่นอนว่าฉันรู้ดีว่าใจเธอมีแต่ฉัน You you can't take off your mind. หากเธอหลงทางตรงนี้ให้ฉันพากลับได้นะแค่ใกล้ๆไม่ต้องลังเลอีกต่อไป ได้ไหมก็ให้เชื่อใจเธอนะ เธอรู้ดีถึงความจริงที่ชัดว่าเธอข้างฉันนะแค่ไหนถามใจเธอดูอีกสักครั้งก่อนให้ลองมองตาคนนี้ว่ามันจะมีอีกไหมอะไรที่เธอน่ะพอจะต้านไว้แค่พูดมายอมรับออกมาว่าเธอต้องการไม่ว่าอะไรฉันก็พร้อมจะส่งไปลองพูดมาต่อให้เป็นฟ้าหรือว่าสวรรค์จะพาไปหา You will never escape from the sky. ดึกแล้วนะจะทำอะไรนี่คิดยังไงที่เธอจะไปไม่เคยเข้าใจที่ชอบที่ทำอย่างนั้นหรอ แค่ครั้งแรกที่เราได้เจอได้กล่าวว่าเธอนั้นแทบละเมออยากใครนะเพื่อแบบเฮ้ยเจอเธอทั้งวัน เฮ้ยเธอเลิกเล่นกันได้แล้ว Come and ก็มาบอก It's coming baby I gotta feel creepy Can you see her dripping Swing the night like whoop เพียงยอมรับมาและให้ฉันได้พาเธอโบยบินอย่างฟ้าไกล ไม่จำเป็นต้องลังเลใจสวรรค์สูงแค่ไหนก็ไปถึง เธอรู้ดีถึงความจริงที่ชัดว่าเธอคลั่งฉันนะแค่ไหนให้ถามใจเธอดูอีกสักครั้งก่อนให้ลองมองตาคนนี้ว่ามันจะมีอีกไหมอะไรที่เธอน่ะพอจะต้านไว้แค่พูดมายอมรับออกมาว่าเธอต้องการไม่ว่าอะไรฉันก็พร้อมจะส่งไปลองพูดมาต่อให้เป็นฟ้าหรือว่าสวรรค์จะพาไปหา You will never escape from the sky รู้แล้วใช่ไหมไม่มีทางใดให้เธอเดินออกไปจากตรงนี้ ลองพูดว่าไม่คิดถึงตรงที่ฉันสัมผัส ตอบรับความรู้สึกนั้นจะยากอะไรจบของเราเธอชอบมันแค่ไหนทำใจหน่อยจะเอาอะไรมานี้ Let's go you sweet in your way. เธอเข้าใจความจริงแล้วใช่ไหมว่าเธอคลั่งฉันนะแค่ไหนถามใจเธอดูอีกสักครั้งหน่อยคอยคอยเข้ามาอีกนิดและให้เธอลองคิดว่ามีอะไรที่เธอน่ะต้านไว้แค่พูดมายอมรับออกมาว่าเธอต้องการไม่ว่าอะไรฉันก็พร้อมจะส่งไปลองพูดมาต่อให้เป็นฟ้าหรือว่าสวรรค์จะพาไปหา You will never escape from the sky.
You will lock down,
Never escape from the sky.
never let you
You can't escape from the sky. Can't escape from the story.